รถไฟไปวงเวียนใหญ่ มนต์ บ้านนาก็ได้มารีวิว ภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆ ของวันอังคาร วันที่ 24 มิถุนายน 2568 สวัสดีและสบายดีเพื่อนๆพี่ FC มนต์ บ้านนาพาเลาะ มื้อนี้ก็อยู่ที่หยุดรถไฟถนนบางขุนเทียนพี่น้อง มารีวิวบรรยากาศตอนเช้าๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม อยู่ที่ถนนบางขุนเทียนพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง ตอนนี้รถไฟกำลังมาพี่น้อง มาจาก วงเวียนใหญ่ ก่อนจะไปมหาชัย ฝั่งโพ้นก็เป็นทางไปมหาชัย ตอนนี้รถกำลังหยุดเอาผู้โดยสาร หลังจากผู้โดยสารขึ้นแล้วรถไฟก็วิ่งออก จากสถานี บางบอน เราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง ว่าอาคารหรือว่า อาคารที่พักผู้โดยสาร เพิ่นกำลังสร้างแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นซุ้มบางบอน หรือว่า สถานีรถไฟบางบอนพี่น้อง หลังจากรถไฟผ่านไป รถไฟไปวงเวียนใหญ่ มนต์ บ้านนาก็ได้มารีวิว ภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆ ของวันอังคาร วันที่ 24 มิถุนายน 2568 นี่เพิ่นสร้างใหม่แล้วพี่น้อง สวยงามเลย เพิ่นสร้างเสร็จแล้ว เลาะเบิ่งรอบๆ นำกันพี่น้อง นี่คือรถไฟบาง บอนพี่น้อง สวยงามเลย ตอนนี้รถไฟกำลังมาจาก มหาชัย ก่อนจะไปวงเวียนใหญ่ มาจอด พักเอาผู้โดยสาร อยู่ที่ บางบอนพี่น้อง ตอนนี้ผู้โดยสารก็ กำลังจะขึ้นพี่น้อง ช่วงเช้าๆ ของวันอังคาร รถไฟขบวนนี้ก็วิ่งจาก มหาชัย จะไปวงเวียนใหญ่ ช่วงเช้าๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมง 6 นาที แล้วก็เป็นอาคารผู้พักโดยสารพี่น้อง เพิ่นสร้างเสร็จแล้ว สวยงามเลยพี่น้อง นี่ ก็บ่อนนั่งบ่อนพัก ตอนนี้รถไฟก็เคลื่อนขบวนออก จากสถานี บางบอน เพื่อจะไปวงเวียนใหญ่ บรรยากาศก็สวยงามพี่น้อง ตอนเช้าๆ เฮามาเบิ่งอาคารนำกันพี่น้อง หลังจากรถไฟผ่านไป มันก็สร้างเสร็จแล้วพี่น้อง สร้างเสร็จสวยงามเลย อันนี้เป็นที่พักผู้โดยสาร สถานีรถไฟบางบอน ตอนนี้มนต์บ้านนาก็จะเดิน กลับแล้วพี่น้องหลังจาก รีวิว เสร็จสิ้น ตอนนี้ก็เดินออก มาที่ถนนบางขุนเทียน บรรยากาศที่ถนนบางขุนเทียนช่วงเช้าๆพี่น้อง นี่คือถนนบางขุนเทียน ที่นี่ก็ทางไป ถนนเอกชัยพี่น้องที่ มนต์บรรณา ส่องกล้องไปแหละ ไปถนนเอกชัย ทั้งนี้ก็มุ่งหน้าออกไปสู่ที่พระราม2พี่น้อง มุ่งหน้าออกไปถนนพระราม2 ตอนวนวันนาก็เดินอยู่ที่ถนน บางขุนเทียนพี่น้อง ริมฟุตบาทฟุตบาทก็สวยงาม ฟุตบาทสวยงามมากพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องมาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบ กดไลค์กดแชร์ Subscribe นำพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณและก็ขอบใจผู้ที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ